เฮ้ยเพื่อนหวัดดีไว้เพื่อน
พี่วันดีไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
เพื่อนมาจากไหน
เฮ้ย
เพื่อนมาจากไหน
มาทุกที่นะ
มาทุกที่เลยเฮ้ยไม่เจอเพื่อนหลายปีเพื่อนรวยขึ้นเยอะขอยืมสักเส้นเพื่อน
ไม่
ขอยืม
ไม่ยอม
เฮ้ยเพื่อนแกต้องยืมได้ดิวะ
ไม่ได้นะพี่
ให้ได้ดิเพื่อน
ทำอย่างนี้นะตำรวจก็รู้
เพื่อนไม่เจอกันมาหลายปีครับรวยขึ้นขอทองสักเส้นเถอะ
พี่เดี๋ยวดูซื้อมาให้จริงๆ
ก็เพื่อนเราขอเลยไง
กูไม่ให้นะโว้ย
อ้าวก็เป็นเพื่อนกันนะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยก่อนเพื่อน เนี่ย เราขอสักเส้นนะเพื่อน
หนูใส่อยู่แล้วอะ
ไม่เราขอไงเพื่อนเป็นเพื่อน
เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัตินะ
เพื่อนขอเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรวะ
ดึงของเราอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มายิง
อันนี้เอาไปก่อน เอาใส่ไหมลุงใส่ไม่ได้หรอ
ใหญ่เกินแข็งใหญ่
ใส่ไหม
เอาแต่แทน
ใส่ไปมานี่เพื่อนพอดีลูกเราอยากได้เพื่อนบอกอยากได้ยังไง
เออ
อยากได้จังเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แต่ง เรื่องกันอย่างนี้นั่นเองนะเฮีย
เฮ้ยทองกี่บาทเนี่ย
อยากได้
เฮ้ย
ลูกอยากได้ใช่ไหมได้เดี๋ยวพ่อขอเพื่อนให้
มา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 
เพื่อนลูกอยากได้
พี่โนตจะมายิงมึงเนี่ย
เพื่อนลูกเราอยากได้
อยากได้โอ้เจ๊
ลูกเพื่อน
โอ้ยแม่เหี้ย
เพื่อนลูกเราอย่าด่าดิเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนอย่าด่าทำไมเพื่อนปากจัดจริงวะ
พาให้ซึ่งหน้าเลยไง
โอ้ยเพื่อนอย่าพูดมากเพื่อนปากเหม็นกันนะเนี่ย
เออเดี๋ยวมากันเต็มแล้ว
เพื่อนขออีกเส้นเดียว
ไม่เสร็จ
ขอให้เพื่อนขอให้ลูกเรา
โอ้ยแม่เหี้ย
ก็ขอให้ลูกเราไงเพื่อนอย่าขี้เหนียวดิเพื่อน
ทำอย่างนี้นะ
ลูกอยากได้เพื่อน
อยากได้โอ้
เอ้ยอย่าทำร้ายลูกกันดิเพื่อน อย่าทำร้ายลูกกันดิ
มึงตีกูอย่างงี้เขาจะมายิงหน้ามึงให้ตายกันเลยอ่ะ
อูตีตอนไหนวะ เดี๋ยวขอก่อนขอให้ลูกเราก่อน ลูกเราอยากได้
ไอ้แม่เย็ด
ก็ลูกเราอยากได้ไงเพื่อน
มึงไม่อยากได้ของกูล่ะ
ก็ลูกเราอยากได้เพื่อนปล่อยเพื่อนจะทำร้ายเลย
โอ้ยนี่มันดึงของเราหมดเลย
ปล่อย ปล่อยดิเพื่อนปล่อยก่อน
มึงเอาไปมึงก็ตายกันเร็ว
อ่ะลูกใส่ไปก่อนลูก เอาไหมเอาไหม
โอ้ย มึงตายแน่เลยนะพี่โนจะมากันละ
ลูก เพื่อนลูกเราอยากได้
มึงอยากได้หีอะไรล่ะ
อยากได้เนี่ย
ป้าพูดเพราะกับหลานดิ พูดเพราะเพราะพูดเพราะ
เพื่อน
นะมึงตายแน่เลยนะตำรวจเขาบอกเรื่อง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกเราอยากได้ขออีกเส้นเดียวจบอีกเส้นเดียว
อยากได้หมดเลย
เพื่อนมีหลายเส้นอ่ะอีกเส้นหนึ่ง
เอามึงความคิดอย่างนี้มึงจะตายโดยอัตโนมัติ
เพื่อนขอเส้นเดียวมาขอมา
ไม่ต้องขอ
ก็ลูกเราอยากได้ไงเพื่อน
เฮ้ยลูกเฮียอะไรล่ะ
ลูกเราไงเพื่อน
เนี่ยอยากได้เนี่ย
มึงตายแน่เลยนะ
เฮ้ยเพื่อนลูกเราอยากได้ก็ขอเส้นทำไมเพื่อนกินเหนียววะ
โอ้โหมึงมาทำกันอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตาย
ทำไมเพื่อนกินเหนียวจังเลยวะ
เฮ้ยเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเส้นเดียวอีกเส้นเดียวเพื่อน
มึงขออีกเส้นอีกเส้นกูหมดตัวเลยนะ
ไม่หมดเพื่อนอีกเส้นเดียวอีกเส้นเพื่อนอย่าทำ
ไอ้มึงตายแน่เลยเขามายิงมึงนะ
ขออีกเส้นเดียว
เพื่อนลูกเราอยากได้
ขออีกเส้นหนึ่ง
มึงไม่อยากได้กูหมดตัวอะไรไอ้เฮีย
เอาไปขาย
เฮ้ยเพื่อนเราอย่าดุด่าลูกด่าลูกเราตบ
โอ้มึงเขาจะมายิงมึงกันหมดแล้ว
เพื่อน ลูกเราอยากได้อีกเส้นเดียวเอง
มึงไม่แหกปากอะไรอย่างนี้ล่ะ
ขออีกเส้นหนึ่งนะ
ก็เพื่อนแหกปากก่อน
เฮ้ย
ป้าขออีกเส้นหนึ่งนะ
มาลูกเราอยากได้
ไอ้ลูกเอ๋
ของง่ายๆดิเพื่อน
มึงจะตายโดยอัตโนมัติ
ขออีกเส้นหนึ่งอ่ะ
เพื่อน
น้องอามระวังมือ
เย็ดเด้
อะไรวะเนี่ย
นะลูก น้องอาม
ก็ขอแค่เส้นเดียวไง
ระวังมือด้วยลูก
มาของง่ายๆของง่ายๆดิ
มึงเอาไปอย่างนี้คือหน้าหีหน้าควยกันน่ะ
ไม่เป็นไรเอาลูกได้
ไม่เอาอย่าด่าป้าพูดเพราะ
เอ้ยอยากได้อีกเส้นหนึ่งอ่ะ
เอาได้แค่
อยากได้อีกแล้วอยากได้อีกแล้ว
ลูกเราอยากได้
มา เอามือมาเอามือมา
เออ เออเอามือ
เอาทำอะไรเอากัดตัวเองทำไมเพื่อนเพื่อนจะกัดตัวเอง
เออ
คนเขาจะมายิงมึงกันแน่
เพื่อนจะกัดตัวเองสิ
กูไม่กัดตัวเองหรอกกูจะให้คนมายิงมึงกันนะแน่
เพื่อนไอ้เส้นไม่ลูกได้
ใช่
เอาอีกเอาอีกอีกอีก
ลูกหา เนี่ยลูกเราร้องไห้ไง
ป้าขออีกเส้นหนึ่ง
มึงมาขอเขาอย่างนี้มาโตทำไมล่ะ
เออ
เพื่อนเราเป็นเพื่อน
เฮ้ยกูไม่เพื่อนมึงหรอก
ขออีกเส้นหนึ่งนะป้า
เราเป็นเพื่อนกัน
มึงเป็นเพื่อนควายไง
ก็เราเป็นไฟเลย
เฮ้ยควาย งนไม่ใช่ครั้งนี้
อ๋อมาขออีกเส้นเดียวเพื่อนจบเลย
ป้าขออีกเส้นหนึ่งนะขออีกเส้นหนึ่ง
มัด
เอาไปเส้นหนึ่งเพื่อนอีกเส้นเดียวไม่เอาแล้ว
มึงน่าหีหน้าควาย
อีกแค่เส้นเดียวเพื่อนอย่าขี้เหนียวเอาลูกไป
อืมอืม
ขอให้ลูก
เฮ้ยอยากได้สองเส้น
เอาขออีกเส้นเดียวเพื่อน
ได้อีกเส้นหนึ่งขออีกเส้นเดียว
ทุกคนถือปืนมาเลยนะคะ
เอออีกเส้นเดียวไปอีกเส้นเดียว
มาอีกเส้นเดียวไม่เอาแล้ว
โอ้โหโอ้ยโอ้โหยกขาแล้ว
มาอีกเส้นเดียวเพื่อนจบแล้ว
โอ๊ย
ไม่เอาส้นตีนเพื่อน
พี่โนดมา
เอาอีกเส้นเดียว
เส้นเดียว
เพื่อน
เออมึงเอาไปมึง
เออเส้นเดียวไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
โอ้ยทำไมเพื่อนใจดีกับเราจังเลยวะเพื่อน
เออเออไม่
เป็นคนดีนะ
เอาแล้วนะ
เพราะหน้าด้านมันเอาของกูหยิบของกูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยนะ
เอ้ย
เออ
อยากได้ฟันล่างสองซี่
เดี๋ยว ลูกเอาไหมอีกเส้นหนึ่งไหม
เอาเลยเส้นเดียวแล้วอ่ะ
เอาเส้นนี้ก่อน
เออ
ขอ
เออมึงเอาไปให้นี่เดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติกันนะไอ้หน้า
เออเออ
ลูกกลับไป
หน้าหีหน้า
ลูกอยากได้อะไรนะลูก
เอาฟันล่างสอง
ไม่เอามาลูกอยากได้ฟันแกเพื่อน
เอา อยากได้ฟันล่างอ่ะ
กูมีมีด
เออเอาแล้วเอาแล้วเออลุกแล้ว
เอาแล้ว
มึงนะ
หยิบฟันมาเดี๋ยวเอานี่พัน
เอออ่ะ
มา
เอามาอ่ะอ่ะ
ตอนนี้พันฟันแล้วเร็วหยิบฟันสิ
ป้าให้เขาไปเถอะไหนๆก็ไม่มีแล้วให้เขาไปเถอะ
เฮ้ยมึงไอ้เด็กก็ตายโดยอัตโนมัติกันนะ
เพื่อนลูกเราอยากได้ฟันเธอไงเพื่อน
เออ โอ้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 
ตายแน่เลยเดี๋ยวพี่โนดกูมา
ขอเอาขอที่เดียวพอขอที่เดียวพอก็ได้
ไม่ต้องขอสิ่งเดียวนะกูจะขอหน้ามึงไงกูจะแทงเนี่ยเอาไหม
อืม
ได้
ถอยหลังไปหน่อยโดนศอก
สัตว์
จะเอาฟันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ่ะยี่มายี่ฟันเราจะใช้นี่ถอนไงเพื่อน
ไอ้สัตว์
ป้าขอฟันสองซี่
ยี่อะไร
เอ๊ะ
มึงขอกูนะเดี๋ยวมึง
ป้า
หกเองเหลือสี่
ก็ตายนะ
ป้าจะเอาไปขาย
มาเอามา ก็ขอดีๆไงเพื่อน เพื่อน ขอครึ่งซี่ก็ได้
เฮ้ย ไอ้แม่เหี้ย
มาขอครึ่งซี่ ลูกเราอยากได้แต่ลูกเราร้องไห้
เออป้าให้เขาไปเถอะเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่เอง
เพื่อนเร็ว
ไปเอาของคนนั้นที่ให้ไปเถอะไปเถอะมันให้อะนะ
เร็ว
ป้าเดี๋ยวฟันมันขึ้นใหม่ไงเพื่อน
เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ป้าเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้
มึงนะมา
เพื่อน
ข้างบนยังไม่ขึ้นเลยฟัน
เยอะกันนะ
เพื่อนเดี๋ยวฟันมันขึ้นใหม่
น้ำนมอ่ะ เออ
ไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้นะ
เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวฟันมันขึ้นใหม่
ให้เขาไปเถอะ
อีแหก
เดี๋ยวขึ้นใหม่
ขอฟันสักซี่เดียวก็ได้อะ
เพื่อนเดี๋ยวฟันมันขึ้นใหม่ฟันเพื่อนมันขึ้นใหม่ไง
มึงก็อย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะให้คนอื่นของมึงอะ
ลูกเอาฟันบนได้ไหมฟันล่างเขาไม่ให้
ครับผม
เอา
เอา
กู
ฟันบน
ฟันบนก็ได้เอาป้า
ไม่ให้เลยนะ
ให้ไปเถอะเดี๋ยวมันงอกใหม่
ข้างบนก็ได้
มา
ฟันมันงอกเองได้
เร็วเร็วเร็ว อะไรป้า
โว้ย
อะไรเพื่อน
มากันแล้วพี่โนพี่ดนัย
เราขอฟันเพื่อนซี่เดียวเพื่อนให้ไม่ได้เลย
ส่วนตัวของคนชาวบ้านเขานะ
เพื่อนไม่ได้เจอกันหลาย20 ปีเนี่ยแค่ฟัน
เอ้ยมึงก็ กูอย่าไม่อยากเจอมึงตลอดชีวิตเนี่ย
นะป้า
เพื่อนแค่ซี่เดียวเองนี่เพื่อน
ต้องนะป้านะเดี๋ยวพี่โนดมากันเลยพวกมึงไงเขาจะ
ขอซี่เดียวก็ได้
เพื่อน แค่ซี่เดียวเองเพื่อน
อืม
ไม่ต้องมาซี่เดียวนะโว้ย
เอาครึ่งซี่ครึ่งซี่เพื่อน
ไอ้สัตว์
เพื่อนทำไมเพื่อนปากจัดจังเลยวะ
ป้า
กูจะจัดพวกมึงหน้าด้านกันน่ะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง
เออกูไม่มีเพื่อนกับมึงตลอดชีวิตอ่ะ
สมัยประถมเรามีอะไรกันหลังโรงเรียนด้วยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย ส้นตีนแน่
อ้าว อ้าวความลับเริ่มเปิดเผยแล้ว
ก็วันนั้นขโมยอะไรเราไปอ่ะ
ตายกูจะขโมยอะไรของมึงล่ะ
เราเคยเป็นกิ๊กกันหลังโรงเรียนจำได้ไหม
อ้าวอ้าว
ส้นตีนแน่
อ้าวอ้าว
เออมาเอาคนนี้เดี๋ยวก็ตายอย่ามาเอาละ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
เพื่อนมาซี่เดียวเพื่อน
ไม่ใช่เดียวนะศักดิ์นินรัตดา
อืม
ป้า
วัฒนาอะไรมาหมดละ
ไม่เอาเพื่อนเพื่อนเอามา เราขอซี่เดียวไง
เฮ้ยไม่ต้องมาขอกูอย่างนี้นะ
ให้ไปเถอะเดี๋ยวมันงอกใหม่ป้า
ไปขอคนนั้นนะเขาจะให้น่ะ
ป้า
ฟันเพื่อนดีที่สุดแล้วลูกเราอยากได้
ขอซีกเดียวป้าขอซีกเดียว
มึง เดี๋ยวมึงก็ตายกันโดยอัตโนมัติหมดเลยนะ
ลูกเราอยากได้ฟันเพื่อนไง
แค่ซีกเดียวเอง
กูไม่ให้อ่ะทำไมล่ะ
ป้า
เออ
เพื่อนแค่ซี่เดียว
ชิบหาย
จริงๆฟันเพื่อนทำไมขี้เหนียวว่าฟันมีตั้งหลายซี่อ่ะ
โดนแน่เลยนะ
เพื่อนมีตั้งหลายซี่เราขอซี่เดียวเอง
ไม่ต้องขอกูซี่แล้วนะเขาจะเอาชีวิตมึงอะซี่เดียวหมดน่ะ
ป้าขอซีกเดียว
มาขอซี่เดียวเพื่อน
ขอซีกเดียว
ลูกเราอยากได้
ขอซีกเดียว
มึงไปเอากับหมานู่น
เพื่อนจะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้เว้ย
ทำไมเพื่อนไม่ให้วะ
พี่โนดมา
ขอซีกเดียวเองเจ๊ขอซีกเดียว
มึงมาขออะไรกับกูอย่างนี้ล่ะ
ขอซีกเดียวน่ะ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นะพระก็จะจัดสรร
ลูกไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเอาแล้วอ่ะคือไม่เอาละคือ
มีตังอะไรอ่ะ